สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิไปเก็บผักเช่นเคยครับ แต่ว่ามื้อนี้ เป็นคลิปที่ผมบ่ทันได้เก็บผักตัวนี้ก็คือผักคะน้าครับมาผมเฮาไปเก็บผักคะน้า ผมสิไปเก็บผักคะน้ามาผัดกินก่อนสิไปลำครับอยู่บุรีรัมย์ มาแม่ นี่มื้อนี้เฮาก็สิมาเก็บผักคะน้าน้านนี่ครับ น้านนี่เลย เก็บไปผัดครับ เพื่อสิ ผัดก่อนไปกิน ผัดกินก่อนไปลำซั่นดอก มันต้นใหญ่แล้วตาได้ว่าให้เอาน้านนี่ ตาว่าน้านนี่มันใหญ่แล้วให้มาเอาละมองนี่ ผมเลยจะเอาแบบ ตาจั่งสิเหมือนได้หลายแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าพอผัดมันก็ยุบลง นี่ครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ๆ ต้นนี้ ต้นนี้ ถ้าต้องเอาต้นแบบซุ่มแก่ๆ หูแล้วเป็นกรอบๆ ผัดหลายจักหน่อยเพราะว่าเพื่อยายกับตากินนะ ตาบอกว่าให้ตัดเหลือไว้แล้วจะสิปรุงใหม่ ว่า เรียบร้อยครับเบิ่งผมสิให้เบิ่งนะครับ นี่ งามบ่ครับ ซื้อกินก็บ่เท่าปลูกกินเองครับปลูกกินในเราสิรู้ว่าเรา รดหยังลงไปแหน่ใส่หยังแหน่แต่ว่าอยู่นี่มีแต่ปุ๋ยธรรมชาติครับปุ๋ยธรรมชาติแล้วก็ รดน้ำเองแต่ละมื้อยามมื้อแลงครับมื้อนี้ผมสิไปลำสองมื้อก็สิมอบหน้าที่นี้ให้ยายกับแม่ครับเพราะว่าทุกจุดเราสิมีโอ่งเบิด ถ้าพี่น้องแบบมาเบิ่งผมก็สิไปผัดบัดนี้ไปแล้วครับ ครับหลังจากเก็บแล้วก็ให้แม่มาซอยให้ครับผมก็สิเป็นผู้ผัด เป็นผู้ท่าผัด เราสิบ่ใส่เนื้อสัตว์เนื้อหยังเลยครับเพราะว่าสิใส่ คะน้าอย่างเดียวเพราะว่าผมมักกินแรงคะน้า ผัดคะน้าครับผม กับแม่ก็พากันอาบน้ำทั้งแม่ทั้งลูกครับผม เพิ่นอาบน้ำทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยอันนี้ผมก็ตำไว้แล้ว ตำพริกอันนี้แม่ก็หุงข้าวไว้ สงสัยหม้อหุงข้าวไม่ต้องเข้าแล้วล่ะอันนี้เพราะว่าอันนี้ของเรือนหลังเก่าครับเรือนนี้บ่ทันซื้อป๊าดลืมซื้อหม้อหุงข้าวก่อน มีผู้ถ่ายกินน้ำ ลูกไส้ เห็นตามิบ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 เนี่ย เราก็จะมาเริ่มพัดครับ ผู้เกมมันแม่ใช่ไหม เราเริ่มจะผัดกันแล้ว แล้วก็ผัดพริกให้มันหอมๆก่อน หอมปุ๊บเราก็ใส่น้ำ ไปแล้วทั้งผู้ไทย ทั้งผู้ไทยทั้งผู้เหตุการณ์ด้วยกันละ เฮ็ดกินกับแม่เลยพี่น้อง หลายครับ ถามมันยกก่อน แม่กะทิว่ามันก็เมียนบนนี้เฮ็ดหกอยู่แล้ว ใส่ได้ ถามมันเหนือ โอเค เอาสู่ขั้นตอนการปรุงครับผม ผมมาใส่ <coughs> ชูรสรสดีแล้วก็ซอสครับ ผงนัวเฮาจึ๊บ น้ำตาล ผมมักกินหวานจังหน่อย <coughs> น้ำตาลน้ำมัน เฮ็ดเองรับรองแซ่บ ว่ามีน้ำอะไร คะน้าล้วนๆไม่มีเนื้อสัตว์ครับ แล้วก็เรื่องนี้ มาล้วนๆเพราะว่าผมมากินคะน้า ผักนี่นะครับ เอากระทะมันสุก บ่ต้องซิมยากได้มั่นใจให้นั่น นี่ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยฝีมือคำแคนเองครับ กินส่ำนี้ครับผม กินส่ำนี้แล้วก็สิเดินทาง อาบน้ำเดินทางเก็บของไปลำต่อครับ นี่ครับ แล้วสิ่งที่ผมมากินข้าวสวย ผมก็สิสั่งน้ำพริกจากติ๊กต็อกครับผม มากินกับข้าวสวย ซุแนวนี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ มากินกับนี่แหละครับ ผัดคะน้า อีหลีผมกินง่าย ผมกินมาส่ำนี้แหละ เวลาผมหิว จั่งใดก็ไปต่อกันครับ